แล้วก็ตอนนี้นะคะเราส่งผู้สื่อข่าวไปสำรวจค่าครองชีพที่ ตลาด ละลายทรัพย์ค่ะ ใกล้ๆนี่เองนะคะที่สีลม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมสหชาติสิริธร วันนี้ผมอยู่กับคุณเทพดลสิงโต ครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสำรวจตลาดค่าครองชีพกันตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดละลายทรัพย์ครับผม จากปัญหาที่ราคาของหมูได้พุ่งขึ้นสูง ครับผมวันนี้นะครับล่าสุดราคาอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทแล้ว วันนี้นะครับเราจะมาตรวจสอบดูว่า พี่น้องนะครับชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าผู้จับจ่ายใช้สอย ได้ปรับตัวกับปรากฏการณ์นี้อย่างไร ตามผมมาได้เลยครับ ครับตอนนี้นะครับ ของตลาดละลายทรัพย์ นะครับก็จะสังเกตได้ว่ามีพ่อแม่พี่น้องเดินจับจ่ายใช้สอย ต้องชื่นชมตลาดนี้เลยนะครับว่า ผมเดินเข้ามาข้างหน้านี้ก็เห็นจุดคัดกรอง ครับมีเจลแอลกอฮอล์ ครับผมก็รอบๆนี้นะครับ ก็ค้าแม่ค้าเริ่มมาตั้งโต๊ะตั้งของขายกัน
ครับ คุณสาชาติครับ
ร้านแรกนะครับที่เราจะมาตรวจสอบกันนะครับผมก็เป็น ค้าร้านหมูทอดร้านนี้ นะครับ สวัสดีครับ อ๋อเป็นแม่ค้า สวัสดีครับ
สัมภาษณ์อะไรหนูไม่กล้าสัมภาษณ์นะ
สอบ
หนูสัมภาษณ์เป็นคนหนูคุยไม่เก่งนะ
<laughs> ไม่เป็นไรครับสอบถามนะครับว่าตอนนี้ที่ราคาหมูขึ้นนะครับทางร้านมีการปรับตัวยังไงบ้างกับปรากฏการณ์ดังกล่าวครับ
ไม่ปรับอะไรขายราคาเดิมเลยยังไม่ได้ปรับอะไร
อ๋อไม่ได้ปรับอะไร อ๋อนี่ก็คือขาย
ตกลงกันไม่ได้เลย
ราคาขีดละห้าสิบบาทมาตั้งนานแล้ว
ค่ะเท่าเดิม มาตั้งนานแล้ว
อ๋อ แล้วลูกค้ามี feedback ไงครับ
ลูกค้าก็
เขาได้มาถามไหมว่า
อ๋อ
ทำไมไม่ขึ้นไม่ละไม่ขึ้นราคาไม่อะไรเลย
อ๋อไม่ถามไม่ถามไม่ถาม ไม่ถามช่วงนี้ลูกค้ายังไม่ออกมาลูกค้าก็รู้อยู่ว่าของแพง
ก็ไม่ได้ถาม อ๋อ
แต่เราแต่แต่มันไม่ได้ขึ้นราคา
เดี๋ยวจะคือ มีคิดไว้ในใจไหมระหว่าง ตรึงราคาไว้แล้วลดของลงหรือว่า เพิ่มราคาขึ้นตอนนี้พี่มีคิดไว้ในใจบ้างไหมครับ
ก็คิดอยู่กับแฟนอยู่ว่าจะยังไงยังตกลงกันไม่ได้
ตกลงกันอยู่
ยังตกลงกันอยู่
อืม
ครับครับผม
ยังเคลียร์กันไม่ได้ตกลงกันอยู่
อ๋อนี่ขายยังไงครับเนี่ย
ฮะ ขีดละ ห้าสิบบาท
กิโลละห้าสิบบาทอืม
ราคาเดิมไม่ได้ขึ้นราคา
อ๋อครับครับพี่ครับ
ตอนนี้ยังขายราคาเดิม
ก็
สงสารลูกค้า
ครับอืมขายดิบขายดีนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็เป็นความคิดเห็นของ แม่ค้าร้านหมูทอดกระเทียมพริกไทย นะครับร้านนี้ ได้ ได้เปลี่ยน วิธีการขายนะครับก็คือว่า ไม่ลดราคาเลย
อืม
อ่ะแล้วก็ ลูกค้าเขาก็ยินดีที่เออพ่อค้าแม่ค้าคนนี้เขาไม่ได้ขึ้นราคาตามไป
ครับ
บางร้านเนี่ยได้เปลี่ยนวิธีการขายก็คือบางร้านก็ขึ้นราคาบ้าง บางร้านก็ลดปริมาณลงบ้าง
ครับก็อย่างนี้คุณสาชาติเดี๋ยววันนี้ เรา มีร้านอื่นๆอีกไหมที่เป็นช้อยส์อยู่ในใจหรือว่ามีร้านไหนที่จะพาผมแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ย ไปดูบรรยากาศกันมีร้านอื่นๆอีกไหมคุณสาชาตินำได้เลยนะครับ
ครับมีแน่นอนครับ แล้ว ครับร้านข้างหน้านี้นะครับก็ เราได้มาเดินสำรวจดูแล้วครับก็
ครับ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าท่านหนึ่งนะครับที่
ครับ
เขาก็ได้มีการปรับตัวในช่วงที่
เดี๋ยวนะ
วิกฤตได้เกิดขึ้น
เพราะว่าพอดีสัญญาณไมค์มันจะขาดขาดนิดหนึ่งนะครับก็ร้านไหนอีกนะที่คุณสาชาติต้องการที่จะพาไปนะครับวันนี้ผมต้องบอกว่าผมกับคุณสาชาติเนี่ยตอนนี้เรามาลงสำรวจนะครับเรื่องของตลาด ละลายทรัพย์ถนนสีลมนะครับ ไปเดี๋ยวให้คุณสาชาตินำไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศนี่ก็ค่อนข้างจะ พลุกพล่านนิดนึงนะครับ ไปคุณสาชาติเดินนำได้เลยนะครับ
สวัสดีครับอ่าครับก็สาเหตุหลักๆเลยนะครับที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์การที่ราคาหมูเนี่ย ได้พุ่งสูงขึ้น นะครับก็คืออ่าหลักๆเลยนะครับปัญหาของ ไวรัสที่แพร่ระบาดในหมู นะครับรวมไปถึงการที่ฟาร์มหมูหลายฟาร์มได้ปิดตัวลงนะครับต้นทุนที่สูง บวกกับอุปสงค์ของผู้บริโภคที่มากขึ้นเนี่ย ก็ทำให้ราคาหมูได้พุ่งสูงขึ้นตามกลไกตลาด ครับเดี๋ยวเรา มาดูร้านข้างหน้านี้ มาได้เลยนะครับ ตอนนี้ ฝั่งของตลาดลาลาซับฝั่งนี้นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ขายกันปกติแม้ว่าในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับจะระบาดขึ้นการค้าขายก็เป็นไปได้ปกติ นะครับพี่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่กำลังทานข้าวอยู่เลย
กำลังเติมพลังอยู่เลยนะครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับปรากฏการณ์ของราคาหมูที่พุ่งสูงขึ้น นะครับของพี่มีวิธีการปรับตัวยังไงกับปรากฏการณ์ดังกล่าวครับพี่
ตอนนี้ก็ต้องรอให้เอ่อ ราคาหมูมันนิ่งก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็จะจะต้องดูแล้วแล้วก็จะดูอีกทีหนึ่งว่าราคามันไปเท่าไหร่แล้วเรา
อืม
เราจะขึ้นราคาเท่าไหร่ดี
อืมได้รับผลกระทบเยอะมากไหมครับจากก่อนหน้านี้ที่ราคาหมูยังราคาปกติจนถึงทุกวันนี้ที่ราคาเริ่มพุ่งขึ้นเรื่อย
มีผลกระทบเยอะครับต้นทุนเราก็สูงขึ้นแล้วก็ ตอนนี้ตลาดมันก็เงียบๆด้วยครับแล้วถ้าเกิดแบบ เราก็ต้องดูลูกค้าด้วยครับว่าลูกค้าเขาพร้อมที่จะแบบ
ๆอืมครับ
จะจ่ายเงินที่ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องดูทั้งสองทั้งฝั่งต้นทุนเราแล้วก็ฝั่งลูกค้าด้วย
อืม อืม อ๋อก็คือพี่ยืนยันว่าจะไม่ได้ปรับราคาขึ้น
ยังไม่ปรับราคาขึ้น
อ๋อตอนนี้ขายยังไงครับพี่
ขายที่ขีดครับ
อ๋อขายไปขีด
ครับผมชั่งกิโล
อ๋ออันนี้ไม่ว่าจะเป็นส่วนตับสันนอกสันในเนี่ยราคาขึ้นหมดเลย
ครับตับขึ้นครับผมรับแค่ตับซี่โครงแล้วก็เอ่อสะโพกอะครับมันก็ขึ้นหมดนะครับ
อืมก็ขึ้นหมดเลย
แต่ส่วนอื่นส่วนพวกสันนอกสันในนี่ผมไม่รู้
อืม มีลูกค้ามาถามบ้างไหมว่าขึ้นราคาหรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะ
มีครับมีครับแต่ก็บอกลูกค้าไปว่าเอ่อตอนนี้ยังไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดขึ้นก็จะแจ้งสัก หนึ่งอาทิตย์ล่วงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อดีครับถือว่าเป็นการ
ให้ลูกค้าปรับปรับตัว
แจ้งลูกค้าล่วงหน้าก่อนเนาะ
ครับผม
ครับขอบคุณนะครับคุณครับ ขายดีขายดีครับ
ขอบคุณครับ
สองร้าน สองร้านนะครับที่ผมได้สอบถามก็คือเขาแก้ปัญหาการปรากฏการณ์ที่ราคาหมูได้พุ่งสูงขึ้นเนี่ยเขาไม่ปรับราคาเลย
ครับ อืม ครับ
หลายเจ้าก็กลัวว่าจะเสียลูกค้าไป
ครับ
หลายเจ้าก็กลัวว่าถ้าขึ้นราคาแล้วเนี่ยราคาก็จะร้านอื่นก็จะยิ่งขึ้นตามแห่กันขึ้นไปเลย
ครับ
นะครับ
ระหว่างนี้เดี๋ยวคุณสหชาติเดินนำได้เลยนะครับว่ามีร้านไหนต่อนะครับ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูร้านข้างหน้าดีกว่านะครับเป็นร้านข้าวขาหมู
ครับ
ร้านนี้เด็ดมาก นะครับก็คือว่า
เด็ดยังไงเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน
ผมมีโอกาสได้มาทานอยู่ครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ
อ๋อ
มันเจ้าถิ่นนี่นา
<laughs> ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นในตลาดสะสมทรัพย์เลยอ่ะละลายทรัพย์ละลายทรัพย์ ครับ คุณยายสวัสดีครับ โอ้กำลังขายอยู่เลย
เรียกคุณยาย
คุณพี่ครับ ราคาหมูขึ้นปรับตัวยังไงบ้างครับ
ไม่ได้ปรับเลยขึ้นก็ขึ้นไปถ้าขึ้นเยอะๆเราก็ไม่ขายเราก็ไม่ซื้อ
ก็คือขายราคาเดิม
ใช่ ถ้ามันขึ้นเยอะๆไม่อยู่ขึ้นเราก็เลิกขายหมู ขายอย่างอื่น
อ๋อ
ไปหนีดีกว่านะ
<laughs> ทำไมถึงตัดสินใจยังไม่ขึ้นราคาครับ
แล้วลูกค้าเขาก็เงินเดือนเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเขาก็
ก็คืออ๋อเป็นห่วงว่าค่าครองชีพของอ่าลูกค้าที่มาซื้อ
เออ ค้าใช่มีแต่ลูกค้าประจำ
อ๋อมันเยอะเกินไป
เงินเดือนมนุษย์เนาะเงินเดือนมนุษย์เท่าไหร่
อ่า
เออเขาได้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้
ไม่มีแต่ช้อน
อ
มีแผืนมีมีคิดไว้ในใจไหมครับว่าระหว่างจะตรึงราคาไว้แล้วลดปริมาณลงหรือว่าจะขยับราคาขึ้นตอนนี้มีคิดไว้บ้าง
ม
ไม่ไม่ไม่คิดเลยค่ะไม่คิดอะไรเลยค่ะปวดหัว
ไหมครับ ครับ
อืม
แค่หมูขึ้นก็ปวดหัวแล้วไม่รู้คิดอะไรคิดไม่ออก
ครับ
แม่ค้าเราคิดไม่ออก
ครับ
คิดไม่ออก
ขายยังไงครับพี่ครับ
เนี่ยกล่องละห้าสิบบาท
เอากล่องละห้าสิบบาท
ใช่
เราก็เลยไม่กล้าขึ้นราคาครับเพราะว่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้ว
ใช่ใช่เราก็ให้เยอะนะดู
อืม บางเจ้าเขาลดปริมาณของหมูลงอะครับ อันนี้ไม่ลด
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเนื้อล้วนอะไรหนู คากิเนื้อใช่ไหม ถามไหมคะ
อ๋อครับพี่ครับขอ มานะครับว่าอ่าที่พี่เดินซื้อของที่ตลาดเนี่ย มีร้านไหนที่ราคาขึ้นไหม
เนี่ยเนี่ยเจ้าของร้านผลไม้ถามเลย
ถามทำไมอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับผลไม้มันขึ้น
ไม่เกี่ยวผมใช่ไหม
ราคาเป็นไงพี่พอเดินซื้อของที่ตลาดเจอร้านที่ราคาหมูขึ้นเยอะเนี่ยพี่มีวิธีการปรับตัวยังไง
อ๋อหายแล้ว
ซื้อไหมซื้อของไหม
แพงมาก
ไม่ซื้อหมูอ่ะ
ไปซื้อหมูไปทานอย่างอื่นแทน
เออกินไก่ไหม
จะได้เป็นการ ครับก็เป็นวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับถ้าหมูราคาขึ้น ก็ไม่ต้องทานหมู โอเค
เป็นอีกเสียงสะท้อนเป็นอีกเสียงสะท้อนก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณครับ
ป่ะเดี๋ยวเราไปจุดอื่นๆกันต่อนะครับ คือผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้ที่เรามาลงในพื้นที่ที่บริเวณของทางตลาดละลายทรัพย์เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าผมกับคุณสหชาติเนี่ยเราได้มาเดินสำรวจกันสัก อึดใจใหญ่ๆละก่อนที่จะเริ่มไลฟ์นะครับก็พบว่า หลายร้าน นะครับยังคงที่จะตรึงราคาเดิมไว้นะครับรวมถึงเรื่องของปริมาณเนี่ยยังไม่ได้ลดลงมากนัก นะครับแต่ก็เดี๋ยวก็จะรู้กันในสถานการณ์ต่อๆไปว่าเรื่องของการปรับ ต่างๆนะครับทั้งปรับลดปริมาณปรับขึ้นราคาตรงนี้แต่ตอนนี้เท่าที่เดิน มีคุณสหชาติมีเห็นร้านไหนบ้างแล้วหรือยังครับ ที่มีการปรับเรื่องของทั้งปริมาณทั้งเรื่องของจำนวนทั้งเรื่องของราคาเนี่ยครับ
อืม ครับจากที่ผมเดิน ที่ตลาดละลาย ผมยังไม่เห็นว่าจะมีร้านไหนที่อ่าใช้วิธีการขึ้นราคา นะครับเพราะหลายร้านเนี่ยให้เหตุผลว่าถ้าขึ้นราคาแล้วเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเขาน้อยลง ก็เลยใช้วิธีก็คือยังยอมขายราคาเดิม ลดกำไรลงอยู่
คุณสหชาติเดินตามปกติเลยเดี๋ยวผมเดินตามครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวเราลองมาสอบถามพ่อแม่พี่น้องดูนะครับว่าช่วงปรากฏการณ์ของราคาหมูที่พุ่งสูงขึ้นเนี่ยเขามีวิธีการปรับตัวการใช้ชีวิตยังไงนะครับ ช่วงที่ราคาหมูสูงขึ้นนะครับพี่อ่าพี่มีวิธีการปรับตัวยังไง
ขอโทษนะคะ
อ๋อครับ ครับไม่เป็นไรครับ เรามาสอบถาม
ไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นกันดูบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่า ตลาดจะคึกคักนะครับ
สอบถามนะครับว่า ราคาหมูที่พุ่งสูงขึ้นนะครับพี่ที่มีวิธีการปรับตัวยังไงกับปรากฏการณ์นี้ครับ
ก็คงต้องรอดูตลาดอีกสักระยะหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าถ้า
อืม
ถ้ามันขึ้นโดยที่แบบไม่ไม่มีการลดลงอะค่ะ
ครับ
ก็อาจจะต้องขอลูกค้าปรับราปรับราคาขึ้น
อืม
แต่ในการปรับราคาเราก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณให้ลูกค้าด้วย
อืม
ความยุติธรรมในการบริโภค
อืมตอนนี้คือยังไม่ได้ขึ้นราคา
อ๋อยังค่ะยัง
อ๋อแล้วอนาคตมีคิดไว้ไหมว่าจะแก้ปัญหายังไงลดปริมาณลงหรือว่าปรับราคาขึ้น
ก็ถ้ามองดูว่าถ้ายังขึ้นอย่างเงี้ยอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
ก็อาจจะขอลูกค้าปรับราคาขึ้น แต่ในการปรับราคาขึ้นน่ะ
อืม
เราก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณให้ลูกค้าอีกสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม อืมตอนนี้รับมาหมูกิโลละเท่าไหร่ครับพี่
โอ้เมื่อเช้าหมูสามชั้นโลหนึ่งสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบ
พุ่งไปสองร้อยสี่สิบสองร้อยห้าสิบแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
แพงมากเลยเนาะ
ใช่
สมมุติว่าสมมติว่าถ้ามีการปรับขึ้นราคาตามตามตลาดหมูเนี่ยนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าตลาดหมูลดราคาลงมาจะลดตามลงมาให้เหมือนเดิมไหม
ใช่ใช่ก็ต้องลดตามลงมาค่ะ เพราะสภาวะแบบนี้เราอยู่ยากลูกค้าก็อยู่ยากเนาะแต่ถ้าในเมื่อเราขึ้นแล้ว ถึงเวลาลงเราก็ควรจะต้องลงอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูด้วยเพราะว่าบางทีหมูขึ้น แต่ว่าในเรื่องของแก๊สหุงต้มอะไรเงี้ยมีทิศทางที่จะขึ้นด้วยไหมอะไรเงี้ยื
อ ม
ต้องดูหลายอย่าง
ใช่ใช่มีปัจจัยหลายอย่าง
อืม ครับแล้วนี่ขายยังไงครับนี่ขายเป็นกับ
ใช่ค่ะเป็นกับข้าวก็คือตัดอยู่ประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทแล้วแต่ลูกค้าใช่ค่ะ
กับละเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาทห้าสิบบาท อืม
สองไกลหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมาก
ขายดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ครับก็เป็น
แหมผมหิวข้าวคุณสาคุณสาชาติ
ของ
ผมหิวข้าวเลย
<laughs> หิวข้าวเลยใช่ไหมคุณเทพดล ก็เป็น feedback ของพ่อค้าแม่ค้านะครับในช่วงปรากฏการณ์การที่ราคาหมูได้พุ่งสูงขึ้น
ครับ
นะครับวันนี้เมื่อกี้แม่ค้าได้แจ้งว่าราคาหมูสามชั้นอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้โหถีบขึ้นไปถึงตรงนั้นแล้วนะตอนนี้
ครับกับค่าครองชีพที่สูงขึ้นแรงงานขั้นต่ำที่เท่าเดิมนะครับ
ครับ
จะทำให้ ประชาชนได้มีวิธีการปรับตัวยังไง ครับผมก็
มาทางนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในจุดอื่นๆกันต่อนะครับ
ครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ตลาดละลายทรัพย์ นะครับก็จากที่สำรวจนะครับพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงผู้บริโภคนะครับก็สำหรับปรากฏการณ์ที่ราคาหมูได้พุ่งสูงขึ้นนี้ตอนนี้นะครับร้านที่ผมได้สำรวจไปเนี่ยก็ยังไม่มีการปรับขึ้นราคาใดๆเดี๋ยวเราจะมาดูความคิดเห็นของผู้บริโภคที่มาจับจ่ายใช้สอยณตลาดละลายทรัพย์แห่งนี้นะครับว่าในช่วงปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เขามีวิธีการปรับตัวยังไงตามผมมาเลยครับ
ตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าในตลาดละลายทรัพย์เนี่ยคนเยอะเลยนะวันนี้นะครับ
อ่า ครับตอนนี้ก็ คนก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับน่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงของ น่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงของอ่า หนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เขาก็กำลังมาหาอาหารเที่ยงในการรับประทานกัน นะครับเดี๋ยวเราจะมาสอบถามคุณพี่ท่านนี้ดีกว่าพี่ครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับพี่สำหรับราปรากฏการณ์ที่ราคาหมูพุ่งสูงขึ้นเนี่ยคุณพี่มีวิธีการที่จะปรับตัวยังไงรับประทานอาหารเวลาไปอาหารตามสั่งเนี่ยพี่สั่งอาหารไปยังไงอะไรยังไงครับพี่
ก็เออก็ไม่ได้ไม่ได้ปรับตัวอะไรนะครับก็ปกติก็ไม่ได้เน้นทานเนื้อสัตว์อะไรมากมายอยู่แล้วก็
อืม อ๋อปกติทานผักทานมังสวิรัติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ทานทั่วไปปกติ
อ๋อแล้วถ้าเกิดว่ามีร้านอาหารที่พี่ทานประจำเนี่ยแล้วราคาหมูเขาขึ้นแล้วเขาก็เลยปรับราคาอาหารขึ้นตามเนี่ย
ครับ
คุณพี่ยังจะรับประทานอาหารเมนูนั้นอยู่ไหมหรือว่ายังไงเอ่ย
ก็ มันก็ต้องจำเป็นก็ต้องทานอยู่อะครับผม
อืม
ก็เข้าใจว่าช่วงนี้คือหมูก็ติดเชื้อโรคนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ก็มันก็เป็นตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับผลผลกระทบมันก็ต่อเนื่องมาก็เข้าใจครับ
อืม อืมครับพี่
ก็ เราก็ปรับตัวก็ใช้จ่ายก็ก็ไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะไร
ครับ
ก็ค่าค่ากินค่าอาหารก็ยังเหมือนเดิมแต่ก็ไปลดส่วนอื่นมากกว่าครับ
อืม อืมครับ อืมตอนนี้ก็มาอาหารเที่ยงรับประทานใช่ไหมครับช่วงนี้
ใช่ครับใช่
อ๋อครับ
ครับผม
ขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ ครับก็เป็นความคิดเห็นของอ่าผู้บริโภคนะครับที่มาจับจ่ายใช้สอยช่วงนี้เมื่อกี้คุณพี่ท่านนั้นก็ให้ความคิดเห็นว่า
ครับ
แม้ว่าราคาหมูจะสูงขึ้นแต่เขาก็เลือกที่จะไม่รับประทานหมูรับประทานเมนูอื่นหรือถ้าเกิดว่าร้านที่เขารับประทานเนี่ย ต้องขึ้นราคาจริงๆเขาก็ยอมรับตรงนี้ได้เพราะว่าเขาเข้าใจนะครับแล้วเขาก็ได้บอกมาอีกว่าตอนนี้ไวรัสมันเกิดขึ้นกับหมูครับพ่อค้าแม่ค้าก็จำเป็นต้องขึ้นราคาผู้บริโภคก็ยอมรับได้เช่นกัน ครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ที่ตลาดละลายทรัพย์นะครับจากการสำรวจวันนี้ทั้งหมดนะครับทั้งกลุ่มผู้บริโภคแล้วก็กลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะครับสำหรับปรากฏการณ์ที่ราคาหมูได้พุ่งสูงขึ้นนี้ บางร้านนะครับก็ตัดสินใจขึ้นราคาบางร้านก็ไม่ขึ้นราคาร้านที่ไม่ขึ้นราคาก็ให้เหตุผลว่า ถ้าขึ้นราคาไปแล้ว กลัวว่าลูกค้าจะไม่ได้มาซื้อกลัวว่าลูกค้าจะไม่มีอ่ามีเงินในการมาซื้อเพราะว่า ค่าครองชีพก็สูงขึ้นราคาแรงก็ต่ำก็เท่าเดิมนะครับสำหรับร้านที่ขึ้นราคาก็บอกว่า ราคาที่สูงขึ้นเขาก็ต้องขึ้นราคาตามไปด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมสหชาติสิริธรนะครับแล้วก็คุณเทพดลสิงโตช่างภาพก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ